สิ่งที่ควรได้ก่อนบ้านก่อนรถ ขออภัยในลายมือนะครับ เมื่อคุณทำงานไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยเริ่มตั้งคำถามกับคุณนะครับ เพื่อถามว่าชีวิตของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จไปถึงไหนแล้ว ซึ่งก็จะมีหลักการง่ายๆครับ คือเขาจะถามว่าปัจจุบันนี้คุณ 1. มีบ้านแล้วหรือยัง 2. คุณมีรถแล้วหรือยัง 3. คุณมีเงินเดือนรายได้เท่าไหร่แล้ว 4. คุณแต่งงานหรือยัง แน่นอนนะครับว่าข้อ 3 กับข้อ 4 เดี๋ยวเราจะไม่พูดถึง แต่เราจะมาพูดถึงนะครับข้อ 1 กับข้อ 2 ก็คือบ้านและรถครับ รถเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับคุณจะต้องผ่อนเนี่ย5 ปี ถ้าคุณจะมีรายได้จากการทำงานประจำแล้วก็เอาเงินจากการทำงานประจำไปผ่อนนะครับซึ่งผมเข้าใจดีเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยมันไม่เหมาะกับการใช้รถสาธารณะในการเดินทางจริงๆ ไหนจะรถติดไหนจะอันตรายจากผู้ร้ายโจรนะครับไหนจะเรื่องของเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้องประหยัดอีกเพราะฉะนั้นการมีรถในกรุงเทพเนี่ยผมเข้าใจนะครับแต่การมีบ้านนี่สิเป็นเรื่องที่คุณจะต้องคิดให้มากครับเพราะว่าไม่มีหนี้สินใดๆในประเทศนี้นะครับจะยาวนานเท่ากับบ้านอีกแล้ว โดยเฉลี่ยนะครับคนที่ผมรู้จักเนี่ยจะใช้เงินนะครับในการผ่อนบ้านราวๆ10 ปีถึง 30 ปีจะมีน้อยกว่านี้บ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยจริงๆการมีบ้านเนี่ยนะครับมันเป็นความฝันของใครหลายๆคนถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่สะดวกสบายเป็นอิสระแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินจะต้องมีหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างครับที่คุณจะต้องได้ก่อนบ้าน ก่อนรถ นั่นก็คือ เส้นทาง นายตัวเอง ทำไมคุณถึงต้องสร้างธุรกิจส่วนตัวหรือว่าสร้างเส้นทางในตัวเองก่อนที่จะมีบ้านมีรถเราลองมาดูสมการนี้กันนะครับเมื่อคุณทำงานเนี่ยนะครับคุณก็จะมีเงินเดือน เมื่อคุณมีเงินเดือนนะครับคุณก็จะมีเครดิตแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณตัดสินใจว่าโอเคคุณจะซื้อบ้านซื้อรถคุณก็จะเอาเครดิตของคุณนะครับไปกู้ธนาคารโดยมีเงื่อนไขคือคุณจะต้องทำงานนะครับไปส่งธนาคารและธนาคารเนี่ยจะให้คุณมีสิทธิ์อยู่บ้านของคุณแล้วก็มีสิทธิ์ขับรถของคุณต่อไป พูดง่ายๆก็คือนะครับคุณเนี่ยจะต้องทำงานอย่างหนักเลยนะครับเพื่อที่จะเอาเงินนะครับไปส่งให้บ้าน คุณจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อเอาเงินไปส่งให้รถ และคุณจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อเอาเงินส่งและก็เลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวของตัวเอง สมการนี้จะไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับถ้าคุณเนี่ยมั่นใจว่าเส้นทางที่คุณเลือกมันมีความมั่นคงแต่ยุคสมัยนี้แล้วครับความมั่นคงมันมีจริงหรือเปล่าคุณกับผมเราก็เห็นตรงกันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าจู่ๆเนี่ยรายได้จากการทำงานประจำหรือว่ารายได้หลักของคุณมันหายไปเลยคุณยังมีรายจ่ายคือบ้านอยู่คุณยังมีรายจ่ายคือรถอยู่และคุณจะทำอย่างไรนะครับเมื่อคุณไม่มีรายได้ทางหลักที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองแล้วก็เอาเงินนะครับไปส่งให้ธนาคารเพื่อให้เขาเนี่ยให้สิทธิ์ในการใช้สิ่งของที่คุณไปผ่อนเขาเนี่ยอยู่คุณก็ต้องสร้างธุรกิจส่วนตัวขึ้นมาเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูตัวเองและก็ส่งเงินให้กับหนี้สินที่คุณมี สมมุติว่าบ้านนะครับคุณผ่อนเนี่ยเดือนหนึ่ง 20,000 บาทและรถคุณผ่อนนะครับเดือนหนึ่ง 9,000 บาทเวลาที่คุณเกิดไม่มีรายได้ทางหลักแล้วคุณอยากจะเป็นนายตัวเองหรืออยากจะทำธุรกิจค่าใช้จ่ายขั้นต่ำของคุณสำหรับ2สิ่งนี้นะครับก็คือ 29,000 บาท นี่ยังไม่รวมค่ากินอีกสมมุติว่าคุณกินคุณใช้คุณเลี้ยงดูตัวเองนะครับโดยมีค่าใช้จ่ายอยู่ราวๆ 15,000 บาทต่อเดือนเท่ากับว่าการทำธุรกิจของคุณนะครับคุณจะต้องหาเงินให้ได้อย่างน้อยๆเลยนะครับก็ 44,000 บาท คุณทำงานประจำมาทั้งชีวิตพอคุณขาดรายได้จากงานประจำคุณก็ต้องหันมาสร้างธุรกิจส่วนตัวแล้วคนที่ไม่เคยฝึกการสร้างธุรกิจส่วนตัวเลยนะครับมันจะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะสามารถหาเงิน 44,000 บาทได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการอะไรเลยคำตอบคือได้แต่ว่ามันก็ยาก คุณทำงานคนเดียวครับแล้วคุณต้องหาเงินนะครับไปส่งให้ทั้งรถ บ้านส่งเลี้ยงดูครอบครัวตัวเองค่าโทรศัพท์ค่าประกันชีวิตค่าอะไรโน่นนี่เยอะแยะมันไม่มีตัวช่วยคุณจะต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและก็ไม่สามารถหยุดได้เพราะถ้าหยุดเมื่อไหร่ก็ตามนะครับไอ้สิ่งของที่คุณคิดว่าคุณมีแล้วชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นมันก็จะหันมาบีบรัดคอคุณแทนแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณนะครับเริ่มต้นจากการทำงาน แล้วคุณตัดสินใจว่าโอเคคุณจะไม่ก่อหนี้สินใดๆเลยจะไม่สร้างหนี้สินใดๆเลยแต่คุณจะใช้เวลาและก็ทรัพยากรทั้งหมดนะครับในการสร้างเส้นทางในตัวเอง เมื่อคุณสร้างเส้นทางในตัวเองสำเร็จนะครับและมีรายได้นะครับเพียงพอหรือว่ามากกว่าการทำงานประจำ ทีนี้ชีวิตคุณก็จะมีทางเลือกมากกว่าเดิมรายได้ที่คุณได้จากเงินเดือนนะครับคุณก็เอามาใช้เลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูครอบครัว และที่เหลือคุณก็ออม ส่วนรายได้ที่เกิดจากการสร้างเส้นทางนายตัวเองเนี่ยนะครับคุณก็เอาไปผ่อนบ้าน เอาไปผ่อนรถ เอาไปผ่อนสิ่งของที่คุณอยากจะได้ ถ้าคุณทำอย่างนี้เมื่อไหร่นะครับชีวิตคุณจะง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วสมมุติว่าเกิดเงินเดือน หายไปบริษัทไล่คุณออกบริษัทปิดตัวคุณป่วยคุณไม่สบายคุณก็ยังสามารถนะครับเอาเงินจากธุรกิจของคุณเนี่ยมาปันผลเพื่อที่จะเลี้ยงดูคุณได้ด้วยหรือถ้าเกิดสมมุติว่ารายได้จากการทำธุรกิจมันหายไปคุณก็ยังมีรายได้ทางหลักนะครับในการเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวออมแล้วก็ส่งให้กับทรัพย์สินของคุณด้วย พูดง่ายๆเลยนะครับก็คือ ถ้าคุณอยากจะได้อะไรก็แล้วแต่ผมขอให้ถือหลักว่า1เส้นทางนายตัวเองต่อ1สิ่งของที่คุณอยากจะได้คุณทำงานมีรายได้ทางหลักนะครับคุณก็เอาไปใช้ดูแลชีวิตตัวเองดูแลชีวิตคนที่คุณรักหลังจากนั้นถ้าคุณอยากจะได้บ้านคุณก็สร้างเส้นทางในตัวเองมาสักอย่างหนึ่งสมมุติว่าบ้านหลังที่คุณต้องการผ่อนเดือนละ 15,000 คุณก็ตั้งเป้าหมายไว้เลยครับว่าไอ้เส้นทางในตัวเองสายเนี้ยคุณจะต้องปันผลให้ได้นะครับเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 15,000 บาทเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเอาเงินจากรายได้ทางหลักของคุณนะครับไปส่งต่อให้กับบ้านแต่ให้เอาเส้นทางในตัวเองเนี้ยไปส่งต่อในสิ่งของที่คุณอยากจะได้แล้วคุณก็จะสามารถได้มันมาโดยที่ไม่กระทบรายได้ทางหลักเลยหรือถ้าเกิดสมมติคุณอยากจะได้รถขึ้นมาอีกคันคุณก็สร้างเส้นทางในตัวเองเส้นที่3ครับเป็นรายได้ทางที่3นะครับเอามาผ่อนรถคุณอยากจะได้อะไรล่ะมีหลาดสักคันนึงตกเดือนละ 8,000 บาทคุณก็ตั้งเป้าหมายว่าโอเคเส้นทางในตัวเองเส้นที่3เนี่ยนะครับคุณจะเอามาผ่อนรถโดยที่คุณเนี่ยไม่รบกวนเส้นทางรายได้จากทางที่2และทางที่1เลยสมมติคุณไม่ได้ทำงานประจำแล้วคุณลาออกมาเป็นนายตัวเองเต็มตัวนะครับวิธีนี้ก็ควรจะใช้เช่นเดียวกัน1ธุรกิจส่งเงินต่อ1ผลลัพธ์ ธุรกิจที่ 1 คุณอาจจะเอามาใช้เลี้ยงดูตัวเอง ส่งให้พ่อแม่ออม ธุรกิจที่ 2 คุณนะครับ คุณอาจจะเอาไปใช้ส่งบ้าน ธุรกิจที่3นะครับ คุณอาจจะเอาไปใช้ส่งรถ ธุรกิจที่ 4 คุณอาจจะเอาไปใช้ส่งมือถือ ส่งค่าโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณควรจะได้ก่อนบ้านก่อนรถนั่นคือการสร้างเส้นทางในตัวเอง ถ้าคุณทำอย่างนี้นะครับ คุณจะค้นพบเลยว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก เพราะว่าอะไร 1 เมื่อคุณตัดสินใจนะครับสร้างเส้นทางลำเลียงรายได้ขึ้นมาก่อน แล้วค่อยเอาเงินที่ได้จากการสร้างเส้นทางรายตัวเองเนี่ยมาซื้อของ คุณจะได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองด้วย คุณจะรวยขึ้นเพราะว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่คนรวยใช้กันโรเบิร์ตคิโยสกินะครับผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกเนี่ยสังเกตไหมครับว่าทำไมเขาถึงมีหนังสือหลายเล่ม เวลาที่เขาอยากจะได้ทรัพย์สินอะไรบางอย่างที่มันมีมูลค่าสูง เขาก็จะสร้างนะครับทรัพย์สินขึ้นมาหนึ่งอย่างนั่นก็คือหนังสือ1ซีรีส์1เล่ม แล้วก็ขายมัน แล้วก็เอาเงินที่ได้จากการขายหนังสือครับมาซื้อทรัพย์สินที่ตัวเองอยากจะได้ 2. มันจะทำให้คุณใจเย็นขึ้น ของบางอย่างครับเชื่อไหมครับคนเราเนี่ยซื้อมาเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้อยากจะซื้อเพื่อตัวเอง เราอยากจะซื้อเพื่อเอาไว้อวดคนอื่น การสร้างเส้นทางในตัวเองไว้ก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็ค่อยเอาเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อของที่คุณอยากจะได้จะช่วยชะลอการตัดสินใจของคุณนะครับให้มันมีความสุขุมเยือกเย็นมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นว่าคนเราสมัยนี้นะครับเราไม่ได้ซื้อบ้าน เพราะว่าเราอยากจะซื้อบ้านไว้อยู่เอง แต่เราซื้อบ้านเพราะว่ามันกลายเป็นว่ายิ่งเรามีบ้านหลังใหญ่เท่าไหร่นะครับคนอื่นเขาจะยิ่งอิจฉาเรามากยิ่งขึ้น หมดยุคแล้วนะครับการมีทรัพย์สินไว้อวดคนอื่น ยุคนี้คือยุคของคนที่สร้างไลฟ์สไตล์ได้แบบที่ตัวเองต้องการและทำให้คนอื่นอิจฉาต่างหากอิจฉาในไลฟ์สไตล์ดีกว่าอิจฉาในวัตถุที่เราไม่ได้อยากจะได้จริงๆครับ ให้คนอื่นอิจฉาในชีวิตแบบที่เราสบายใจมีความสุขและอิสระและ 3 นะครับคุณจะไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน คุณจะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเลยครับถ้าคุณใช้วิธีนี้ในการเป็นนายตัวเองแล้วก็ในการซื้อของที่คุณอยากจะได้อยากได้อะไรใจเย็นสร้างเส้นทางในตัวเองขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะครับและก็เอาเงินที่ได้จากการสร้างเส้นทางในตัวเองไปซื้อของคุณจะไม่มีวันเดือดร้อนเรื่องเงินเลยเพราะถ้าเกิดสมมุติว่ารายได้ของคุณนะครับที่คุณปันผลมาจากการสร้างเส้นทางในตัวเองมันยังไม่มากเพียงพอที่จะทำให้คุณสามารถซื้อสิ่งของที่คุณอยากจะได้ได้คุณก็จะไม่สามารถซื้อได้และเมื่อคุณจะไม่สามารถซื้อได้ไอ้เงินที่คุณได้มาแต่ยังไม่ถึงเกณฑ์มันก็จะกลายเป็นเงินออมของคุณ และเมื่อคุณมีเงินออมมากยิ่งขึ้นถึงตอนนั้นนะครับคุณจะซื้อหรือคุณจะไม่ซื้อคุณจะเก็บไว้เป็นกองทุนสำหรับอนาคตคุณก็สามารถตัดสินใจได้เลยมีอิสระในการคิดอย่างเต็มที่ แน่นอนครับว่าผมสนับสนุนทุกความฝันของทุกคนนะครับคุณอยากจะมีรถสวยๆคุณก็มีได้คุณอยากจะมีบ้านสวยๆคุณก็มีได้แต่ขอให้สร้างเส้นทางในตัวเองหรือว่าสร้างธุรกิจให้เสร็จก่อนแล้วให้ธุรกิจนั้นปันผลนะครับ ให้คุณเนี่ยสามารถเอาเงินที่ได้จากการทำธุรกิจไปซื้อของที่คุณอยากจะได้แบบชิลๆแบบสบายๆอย่างเช่นว่าผมทำงานเป็น graphic design นะครับทุกวันนี้รายได้จากการทำงาน graphic design ผมแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกัน1คือให้พ่อแม่2คือใช้กินใช้เที่ยว และ 3 คือออม และจู่ๆอยู่ดีๆครับ Apple เนี่ยก็ออก iPhone SE ออกมา ผมอยากได้มาก ถ้าผมเอาเงินจากการทำงานดีไซน์ไปซื้อเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์ก็คือผมจะต้องทำงานดีไซน์หนักมากยิ่งขึ้น และถ้าเกิดสมมติว่างานดีไซน์ของผมมันเกิดปัญหาทำให้รายได้ของผมมันตกลงอย่างเงี้ยครับ ผมก็ต้องตะเกียกตะกายกระเฮี้ยนกระหือรือในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ยอมเหนื่อยยอมอดหลับอดนอนเพื่อให้รายได้ของตัวเองเนี่ยมันยังอยู่เท่าเดิม แต่ถ้าเกิดสมมติผมคิดใหม่ ผมเอารายได้จากการสร้างเส้นทางตัวเองเส้นทางที่ 2 มาผ่อน iPhone ล่ะจะเป็นอย่างไร ผมก็เลยตัดสินใจนะครับว่าโอเค เราจะไม่เอารายได้จากการทำงานกราฟิกดีไซน์เนี่ยซื้อ เรารอได้ เราจะเอารายได้จากการสร้างทรัพย์สิน ซึ่งทรัพย์สินที่ผมคิดออกในตอนนี้นะครับก็คือ YouTube คุณรู้ไหมครับว่าคนทำ YouTube สามารถมีรายได้จาก YouTube ได้ด้วย จากการที่ YouTube อะครับโฆษณาในคลิปของเรา ถ้ามีคนดูคลิปของเราเยอะขึ้นนะครับ คนที่เขาดูเนี่ยเขาก็จะเห็นโฆษณาที่อยู่ในคลิปของเราด้วย และเมื่อเขาเห็นโฆษณาที่อยู่ในคลิปของเรา เราก็จะได้ส่วนแบ่งจาก YouTube ในฐานะผู้สร้างเนื้อหา แล้วก็ดึงดูดคนให้มาดูโฆษณาได้ด้วย ผมตัดสินใจนะครับว่าผมจะต้องหาเงินจาก YouTube เนี่ย แล้วก็ให้ YouTube เนี่ยปันผลนะครับ เป็นเงินเนี่ยต่อเดือนเนี่ยมากเพียงพอที่จะซื้อ iPhone SE เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ผมทำได้ เท่ากับว่าผมไม่ได้เอาเงินของตัวเองซื้อ ผมไม่ได้ทำงานแบบ Active Income เพื่อที่จะซื้อ iPhone SE เครื่องนี้ แต่ผมสร้าง Passive Income นะครับจากการทำคลิปวิดีโอบน YouTube และก็เอาเงินที่ได้นะครับไปซื้อ iPhone SE ผมรอได้ เพราะผมไม่รีบ และพอเราไม่รีบเราชิลเราสบาย เราก็จะสามารถได้สิ่งที่เราอยากจะได้แบบชิลๆสบายๆเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะได้บ้าน อยากจะได้รถ หรือว่าอยากจะได้อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าแหมถ้าคุณมีและชีวิตของคุณมันจะมีความสุขเหลือเกิน โปรดอย่าเพิ่งรีบรูดปื๊ดรูดปื๊ดแล้วก็เอาสินค้ามาแล้วก็ผ่อน อย่าเพิ่งรีบครับ สร้างเส้นทางในตัวเองขึ้นมา1เส้นทางก่อน แล้วให้เส้นทางในตัวเองที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีรายได้มากพอที่จะทำให้คุณนะครับสามารถเอาเงินไปซื้อสิ่งของได้โดยที่คุณไม่ต้องกระทบรายได้ทางหลักเลย คุณทำอย่างนี้ได้เมื่อไหร่ ชีวิตคุณมีแต่รวยอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่อนหมด เงินที่มันได้จากตรงเนี้ย มันก็ยังคงเข้ากระเป๋าคุณต่อไปเรื่อยๆ พูดง่ายๆก็คือรายจ่ายคุณหมดแล้ว แต่รายได้คุณมีเข้ามาเรื่อยๆ อย่างเงี้ยดีจะตายทำไมถึงไม่สมควรจะทำนะครับ แล้วก็เข้ามาสู่คำถามเด็ดอีกเช่นเคยนะครับ คุณวิทย์ตอนนี้ฉันอยากซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น อยากจะสร้างเส้นทางในตัวเองแล้วแต่ไม่รู้จะสร้างเส้นทางในตัวเองอะไรดี ก็ขอนะครับให้เข้ามาที่ www.startyourway.com เลยนะครับ startyourway.com นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ผมตั้งเป้าหมายไว้เลยว่ามันจะต้องปฏิวัติชีวิตของคนไทยในเรื่องของการเป็นนายตัวเอง ในเมื่อระบบการศึกษานะครับไม่สอนวิชานายตัวเอง Start Your Way จะขอทำหน้าที่นั้นแทนแล้วกันนะครับ ให้คุณนะครับเข้ามาที่ www.startyourway.com แล้วเข้าไปที่เทปสัมภาษณ์นายตัวเองครับเพื่อไปฟังซิว่าคนอื่นเนี่ยเขาสร้างเส้นทางนายตัวเองอย่างไร อย่างเช่นนายตัวเองคนนี้นะครับที่ผมสัมภาษณ์ไปล่าสุดเขาเนี่ยอยากจะไปเที่ยวรอบโลกใจจะขาดเขาก็เลยตัดสินใจนะครับสร้างธุรกิจหนังสือขึ้นมาเป็นหนังสือที่สอนนะครับให้คนอื่นไปเที่ยวรอบโลกเหมือนกับเขา เที่ยวด้วยตัวเองอะครับแล้วพอเขามีรายได้จากการขายหนังสือเขาก็เอากำไรตรงนั้นนะครับมาสนับสนุนความฝันในการเที่ยวรอบโลกครั้งต่อๆไปของเขาเขาเที่ยวโดยที่เขาไม่ได้ใช้เงินตัวเองแต่ใช้เงินจากธุรกิจนะครับหนังสือที่มันปันผลให้กับเขาไปเที่ยวรอบโลก หรืออย่างนี้นะครับนี่นายตัวเองสัมภาษณ์นายตัวเองคนที่17นะครับน้องไบร์ทเจ้าของร้าน Pony TH Shop นะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความฝันว่าเขาอยากจะได้ตุ๊กตาสวยๆมาสะสมเป็นคอลเลกชันแต่แม่ของเขาเนี่ยนะครับก็สอนเอาไว้ว่าโอ้โหถ้าเธอสะสมไปเรื่อยๆนะอย่างเงี้ยมีเท่าไหร่ก็หมดตัวแน่นอนทำไมไม่ลองซื้อตุ๊กตามาขายแล้วเอากำไรที่ได้จากการขายเนี่ยไปซื้อตุ๊กตาล่ะถ้าลูกทำอย่างนี้ลูกก็จะสามารถสะสมตุ๊กตาได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินของตัวเองเลยแต่ใช้เงินจากการทำธุรกิจมาทำเมื่อคุณไบร์ทนะครับเห็นว่าสิ่งที่แม่แนะนำมันเป็นประโยชน์เหลือเกินเขาก็เลยตัดสินใจนะครับเป็นนายตัวเองสายขายของเล่นและทุกวันนี้นะครับก็ดูคอลเลกชันของเขาเองละกันนะครับทั้งหมดนี้เกิดจากการสร้างรายได้นะครับโดยการเปิดร้านขายของเล่นเมื่อเขาเนี่ยมีรายได้แล้วก็มีกำไรจากการขายของเล่นเขาก็เอามาซื้อของเล่นสะสมแล้วเขาก็รีวิวบน YouTube ก็มีรายได้จากการโฆษณาบน YouTube อีกและเมื่อลูกค้ามาเห็นคลิปรีวิวของเล่นอันน่าสนุกสนานบน YouTube เขาก็ตัดสินใจมาหาคุณไบร์ทที่ร้านแล้วก็ซื้อของเล่นกลายเป็นวัฏจักรแห่งความสุขนะครับที่ทำแล้วก็มีความสนุกสนานและก็สามารถสร้างกำไรได้ด้วย เห็นไหมครับว่าการสร้างเส้นทางในตัวเองหลายๆ ครั้งเนี่ยมันสำคัญมันสามารถตอบสนองไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการได้ Start Your Way เนี่ยนะครับขอเป็นกำลังใจเลยนะครับให้ทุกคนนะครับที่ปรารถนาอยากจะเป็นนายตัวเองนะครับแล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับงานประจำเหลือเกินรู้สึกว่าการทำงานประจำมันไม่ใช่สิ่งที่ตัวคุณต้องการขอให้คุณนะครับรู้ไว้ว่าการเดินบนเส้นทางในตัวเองสายนี้ไม่มีเหงาหรอกครับขอให้คุณนะครับกล้าสร้างเส้นทางนายตัวเองรางวัลของคนเป็นนายตัวเองไม่ใช่เงินหรอกครับแต่รางวัลของคนที่เป็นนายตัวเองสำเร็จเนี่ยคือการได้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการและก็มีความสุขทุกวันที่ตื่นมาแล้วก็หลับลงอย่างคนที่ได้ทำหนึ่งวันให้มันคุ้มค่าที่สุดในชีวิตครับ เราจะอยู่เคียงข้างคุณนะครับจนกว่าคุณจะสร้างเส้นทางนายตัวเองได้และโปรดเชื่อผมเถอะครับโลกยุคนี้เป็นโลกยุคใหม่แล้วเป็นยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเองถ้าคุณทำงานประจำให้คนอื่นประสบความสำเร็จได้คุณก็สามารถสร้างเส้นทางในตัวเองแล้วก็ให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้เช่นกันครับสู้ๆครับ